เด้อจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อจ้าตำป่าเด้อค่ะตำป่าแซ่บๆนัวๆจ้ามากินนำกันนะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะจ้าทั้งทางเมืองไทยและก็ทางต่างประเทศนะคะ มาพ้อกับสาอีกแล้วเด้อค่ะทุกคนมาพ้อกับสาช่องแม่บ้านอังกฤษเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สากับมีเมนูแซ่บๆนะคะทุกคนมายั่วน้ำลายทุกคนนะจ้าตำป่าจ้ะทุกคนตำป่าใส่หน่อไม้ใส่ผักกาดดองใส่หอยแมลงภู่ด้วยค่ะ ใส่หอยแมลงภู่ใส่ขนมจีนแซ่บๆมาจ้ะทุกคนมาแซ่บนำกันจ้าน่ะเน้นหอยเน้นๆเลยพี่น้อง หอยแมลงภู่นะจ้ามื้อนี้สาบ่ได้ใส่หอยเชอรี่ด้วยจ้าเพราะว่า หอยเชอรี่มันเหลือถุงเดียวค่ะพี่น้อง สาก็เลยสิเอาไว้ทะก้อยค่ะ มาจ้ามากินนำกัน ใส่มือหยิบบ่ได้เด้อจ้าเส้นข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนมันมุนนะคะทุกคนมันขาดหอย
She done his hair.
Gone white.
สามีกับลูกอะ
89.
นั่งอยู่ข้างๆ
That's far enough away. Well, that's like 30.
Yeah.
Rejected the 50 million offer for Palhinha.
Yes.
West Ham.
Because they got 105 million for Bale.
Yeah. I think they think they get more.
ลูกกับสามีก็คุยกัน เบิ่งบอลฟุตบอลกับกำลังเตะค่ะทุกคนผักกาดดอง หอยแมลงภู่หน่อไม้ คะน้าใบหยิกกินสด กินสดแซ่บเด้อค่ะทุกคน จ้า
You think they stopped the clock for a break, didn't you?
Yeah.
<clears throat> We have to stand up a bit. Eh?
Can't hear a thing he said, man.
Yeah, that's okay. ลูก ตอนนี้ก็เกิดศึกแล้วพี่น้อง ฝั่งหนึ่งเบิ่งบอล ฝั่งหนึ่งสิ ฝั่งหนึ่งถ่ายคลิป แซ่บ สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง สมัยที่สามาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ มาอังกฤษใหม่ๆเด้อค่ะ อันนี้คือความจริง เรื่องจริงเลยเด้อจ้ะ มาอยู่ใหม่ๆนี่ เวลาไปเดินห้าง ไปเห็นของอีหยังก็บ่กล้าซื้อกินเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าหยัง เพราะว่าสาเอาราคาสินค้าไปแปล ไปคิดคำนวณเป็นเงินไทยค่ะทุกคน มันก็แพง ก็เลยบ่กล้าซื้อหยังกิน เป็นแบบนั้นอยู่ประมาณ 2-3 เดือนจ้ะ บ่ค่อยกล้าซื้อหยังกิน เวลาไปเดินห้างเห็นหยังก็บ่กล้าซื้อกิน หยิบแล้ววาง หยิบแล้ววาง ซื้อบักฮุ่งนี่ บักฮุ่งหน่วยหนึ่งนี่ สมัยตะกี้นี่บ่ค่อยแพงเท่าทุกมื้อนี่เด้อจ้ะ หน่วยหนึ่งก็ประมาณ 3-4 ปอนด์ค่ะ บักหุ่งลูกหนึ่งนี่สาสิตำประมาณ 3 ถึง 4 เทื่อนะจ๊ะ ถ้าตำแล้วกินบ่เบิดเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็น มื้อหลังมาเอาออกมากินอีก อาหารทุกอย่างกินบ่เบิดเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นค่ะทุกคน ข้าวก็คือกันค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า กินบ่เบิดหุงแล้วมันหุง เฮาหุงหลาย เฮาก็หุงเผื่อเนาะค่ะเนาะ เก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็น แช่ช่องฟรีซ แล้วก็ออกมาอุ่นไมโครเวฟกิน นี่คือเรื่องจริงเด้อค่ะ สาเห็นมีบางคนเพิ่นไปดราม่าผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่เพิ่นอัดคลิปลงติ๊กต็อก ที่เพิ่นบอกว่า ที่เพิ่นเว้าเปรียบเทียบถึงคนไทย มากิน มาอยู่เมืองนอกบ่ได้สำบายคือจั่งที่คิดเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนก็สบาย บางคนก็บ่สบาย แต่บางคนถึงจะสบาย เพิ่นก็กิน เพิ่นก็ประหยัดกินเด้อค่ะทุกคน บ่กินแบบสุรุ่ยสุร่ายเนาะจ้ะ สิ่งที่เพิ่นเว้าในติ๊กต็อก ในอันคลิปนี่ คนเอามาแชร์ในเฟซบุ๊กหลายๆ สาว่าสิ่งที่เพิ่นเว้าน่ะบ่ผิดดอกจ้ะ นั่นคือเรื่องจริงค่ะทุกพี่น้อง สาเชื่อว่าหลายคนที่มาอยู่ต่างประเทศแรกๆ เนี่ย บางอย่างจะบ่กล้าซื้อกิน บางคนก็บ่สนใจเรื่องราคาก็ซื้อกินค่ะ ซื้อบ่สนใจ สาทุกมื้อนี่ อันใดที่สาซื้อได้สาก็ซื้อเด้อค่ะทุกคน แต่ว่าอันใดที่มันแพงเกินไปสาก็บ่กล้าซื้อคือเก่าค่ะ ยังบ่กล้าซื้อ
Oh,
มีแต่สามีซื้อให้ มีแต่มาร์คซื้อให้เด้อค่ะทุกคน บักหุ่งหน่วยละ 7 ปอนด์ 8 ปอนด์ สาบ่กล้าซื้อเด้ มีแต่มาร์คซื้อให้ ยิ่งทุกมื้อนี่ ไวรัสระบาดเนาะจ้ะ ตั้งแต่ไวรัสระบาด ก็เฮ็ดให้อาหาร เฮ็ดให้สินค้าหลายๆ อย่างขึ้นราคา บ่แม่นแค่ของที่นำเข้าของเอเชียเด้อจ้ะ ของตามห้างก็ขึ้นราคาเบิด แม้แต่แตงกวาก็ขึ้นราคาค่ะพี่น้อง และอีกอย่างอยู่ในยุโรปนี่ ของส่วนมากสินำเข้ามาจากประเทศรอบข้าง ประเทศเพื่อนบ้านเด้อจ้ะ เพราะว่าประเทศอังกฤษหรือหลายๆ ประเทศนี่เป็นประเทศที่เมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ หลายอย่างก็บ่สามารถปลูกได้ ก็ต้องนำเข้ามาเด้อจ้ะ หน่อไม้เนี่ย ขนาดหน่อไม้ถุงเด้อค่ะ ช่วงไวรัสระบาดถุงละ 3-4 ปอนด์ สายังบ่ซื้อกินเลยค่ะทุกคน ถุงหนึ่งสิมีอยู่ประมาณสี่หน่อเด้อจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้ราคามันลดลงมาแล้ว สาก็ซื้อกินอยู่จ้ะ เพราะว่าบางครั้งสาก็ถ้าบ่กินก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าโดนๆ กินทีก็โอเค ตอนราคาแพงๆ เนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งแล้วนึ่ง อุ่นแล้วอุ่นอีกจ้ะพี่น้อง บางทีข้าวเหนียวที่มันเริ่มจะแข็งตัวแล้ว ยังเอามาอุ่นกินนะคะ เสียดายมันแพง มาอยู่ใหม่ๆ อิหยังก็แพงไปเบิด บ่กล้าซื้อกินค่ะ เพราะว่าเอาราคาไปเปรียบเป็นเงินไทยค่ะ
I guess all the referees are Premier League referees as well.
Pretty sure.
ลูกกับสามีบ่กล้าเว้าดังเด้อทุกคน แต่ก็อดบ่ได้คือกัน <laughs> คุยเรื่องบอล เบิ่งบอล บ่แม่นว่าทุกคนที่มีสามีชาวต่างชาติ หรือว่ามาอยู่ประเทศ มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย
Oh.
จะสบายทุกคนเด้อค่ะ บางคนก็สบาย บางคนก็ลำบาก
Oh. Yeah. The whistle's blowing down the middle here.
ยังเหลือตั้งหลายพี่น้อง สาตำเต็มครกเลยเด้อจ้ะ
Got a spot on it.
Oh.
I don't know how.
ยำถึงขามเปียกจ้ะทุกคน สาใส่บักขามเปียกไปนำจ้ะ เต็มคำเลย ขามเปียก ส้มเนื้อ เอาออกมาวางไว้แล้วลืม <laughs> ทุกคน สาต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ให้ลูกกับสามีเบิ่งบอลค่ะ เพราะว่าสาถ่ายคลิปสาก็เว้าไปเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าสิเปิดเสียงโทรทัศน์ดังก็บ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าสาถ่ายคลิปอยู่ สาต้องขอบคุณทุกคนหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดติดตามให้สาเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้สาหน่อยเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า